ครับผมเดี๋ยววันนี้พบกับพี่โนบิตะนะครับจาก YouTube NB Review Channel นะครับ วันนี้ก็จะตรงกับวันที่ 9 ธันวาคม พศ 2563 นะครับ เป็นเดือนส่งท้ายปี 2563 แล้วนั่นเองนะครับ วันนี้พี่โนบิตะนะครับจะมาทำอะไรนะครับ มาทดลอง ใช้นะครับขาตั้งกล้องมือถือที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เชิญครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน ผมเมื่อพี่โนบิตะนะครับได้ตั้งขาตั้งกล้องแล้วนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันจริง ๆ เลยนะครับ พร้อมกับไมค์ไลฟ์สดของเรานะครับ พี่โนบิตะก็จะเอาโทรศัพท์นะครับ มาใส่ไว้ที่เคสนะครับ แล้วก็ เตรียมไมค์ไลฟ์สดเลยครับ ตอนนี้นะครับโทรศัพท์ของพี่โนบิตะนะครับ ก็ติดตั้งเข้ากับขาตั้งกล้องไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แจ็คสำหรับเสียบโทรศัพท์นะครับ เพื่อต่อเข้ากับ ไมค์ตัวนี้นะครับ ลองใช้กันจริงๆเลย นะครับ ทดสอบการใช้ไมโครโฟนบันทึกวิดีโอ โดย NB Review Channel นะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็จะปรับมุมก้มมุมเงยได้เหมือนกับ กล้องถ่ายรูปจริงๆเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้องมือถือ Samsung Galaxy A50s นะครับโทรศัพท์ของพี่โนบิตะเองนะครับ เป็นยังไงผ่านไหมเอ่ยผ่านไหมครับดูดีๆนะครับ โอเคนะครับตอนนี้พี่เองก็ได้เก็บเคสโดเรมอนลิขสิทธิ์แท้ไว้ในกระเป๋านะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันเปื้อนนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อเคสมาติดตั้งนะครับพี่ขอแนะนำว่า ให้ซื้อมา2อันเลยนะครับ2อันเลยก็คือเคสใส่โทรศัพท์อันนึงกับเคสใส่ขาตั้งกล้องอันนึงครับขาตั้งกล้องนี่หาซื้อได้ตามร้านขายกล้องถ่ายรูปนะครับ หรือบางทีซื้อกล้องมันอาจจะแถมมาก็ได้ครับ ก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้วิดีโอย้อนแสงเดี๋ยวพี่หามุมที่เหมาะสมก่อน ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีครับวิดีโอไม่สั่นนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้พี่ปรับ มุมมองมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ พี่โนบิตะปรับมุมมองมาอีกรอบนึงแล้วโอเคตอนนี้น่าจะเห็นชัดแล้วเนาะ โอเคไหมเห็นไหม ทดสอบโอเคได้เนาะ นะครับเราไม่ต้องไปปรับที่โทรศัพท์นะเราปรับที่ ตัวนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมครับปรับได้แล้ว เห็นไหมครับ ได้แล้ว นะครับ อุ้ย มันปรับได้อีกเหรอ ใช่โอเคครับได้แล้ว นะ แป๊บนึงนะ ตอนนี้นะครับ ขาตั้งกล้องก็ล็อกกับโทรศัพท์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหมาะมากเลยสำหรับการถ่าย vlog นะครับ ทดสอบก็โอเคผ่านนะครับ ไมโครโฟนไลฟ์สดก็ถือได้ว่าโอเคนะครับ ก็เวลาเราไปถ่ายรีวิวนะครับ พี่โนบิตะก็เชื่อว่าน่าจะทำได้ ออกมาอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ก็โอ้ภาพไม่สั่นเลยนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งที่จะถ่ายก็คือการรีวิวว่าวหรือเปล่าอันนี้ต้องรอถามน้องเขาอีกทีนึงนะครับ น้องกีตาร์เพราะว่าเขายังไม่เลิกเรียนเลยนะครับ โอเคไหม เนี่ยก็คือประสิทธิภาพของขาตั้งกล้องนะครับ ปรับมุมก้มมุมเงยได้ตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้เป็นมุมเงยนะครับ อันนี้มุมเงยนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับถ่ายวิดีโอมุมสูงนะครับ ที่พี่ปรับขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายรีวิวนะครับ พี่ก็จะปรับมาลักษณะแบบนี้นะครับ เคสนะครับ พี่โนบิตะแนะนำว่าให้ซื้อในราคาถูกๆ 30 บาท 20 บาทมานะครับ ต้องตรงรุ่นนะครับ สมมุติว่า โทรศัพท์ของพี่โนบิตะเป็น Samsung Galaxy A50s ใช่ไหมครับ ก็ซื้อเคสของ A50s มาใช้เลยนะครับ หรือจะเอาเป็นของ A30s ก็ได้ เพราะว่าตำแหน่งกล้องเหมือนกันนะครับ ข้อแนะนำก็คือว่าตำแหน่งกล้องของเราจะต้องสมมาตรกับ เคสนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด ง่ายๆนะครับ ตอนนี้พี่โนบิตะก็ออกมาถ่ายวิดีโอเล่นๆก่อนนะครับ รอน้องเข้ามาเล่นด้วยเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ประสิทธิภาพอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับผม พี่โนบิตะก็พยายาม ทำออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างต่อเนื่องและคลิปพี่เนี่ย <laughs> อีกไม่กี่เดือนจะไปศรีราชาชลบุรีอยู่แล้วนะครับ เลยมาถ่ายวิดีโอเพื่อหาเงินนะครับ ในการไปชลบุรีเที่ยวนี้นะครับ ก็คลิปก่อนหน้านะครับ ก็ดูวิธีการประกอบไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ เพื่อนๆดูวิธีการประกอบขาตั้งกล้องกับเคสไปแล้วใช่ไหม รวมถึงวิธีการทำไมค์ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ก็นำออกมาใช้งานจริงเลย นะครับ ดีแค่ไหนแล้วนะครับ ที่พี่ลองทำนะครับ แต่ว่าตัวไมโครโฟนนะครับ ก็สามารถต่อให้ ยาวขึ้นได้นะครับ ทางที่ดีนะครับ <laughs> ทางลาดยาง <laughs> ให้ซื้อตัวหูฟังที่ มีความยาวสายนะครับ 1 เมตรนะครับ ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ หรือเพื่อนๆจะดัดแปลงเอาแบบบ้านๆก็คือเอาแจ็คหูฟังนะครับ มาตัดตัวรีโมทที่พี่ต่อออกก็ได้นะครับ แล้วก็ ปลายของสายนะครับที่ต่อ แยกหูฟังออกมานะครับให้ไปต่อกับตัวไมโครโฟนได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้เอาไมโครโฟนที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับตัวหูฟังนั่นแหละตัวหูฟังที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ให้มาตัดตัวไมค์ออกนะครับแล้วก็มาต่อสายเอาจะดีกว่ามันก็จะ เพิ่มความยาวได้มากกว่าแต่ความยาวของสายหูฟังนะครับที่พี่ใช้นะครับก็ยาวพอดีนะครับไม่ต้องตัดแต่งเพิ่มแล้วนะครับ โอเคไหมเอ่ย ผ่านนะ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ลองปรับไปเรื่อยๆดูก่อน นะครับ ปรับมุมเงยครับมุมเงย มุมเงยได้ครับมุมเงยผ่าน ครับเดี๋ยวลองปรับมาถ่ายตรง นี้ดู ตรงบ้านนี้ดูตรงบ้าน ขอเนี่ยเจ้าของบ้านด้วยนะ <laughs> อันนี้ครับเห็นไหมครับก็เก็บรายละเอียดได้ดีพอสมควรนะครับ เวลาเราไปถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม การทำ บล็อกนะครับพี่ว่ามันก็ทำออกมาได้ดีนะครับ พี่โนบิตะว่าก็ทำออกมาได้ดีเทียบเท่ากับการใช้ขาตั้งกล้องกับกล้องเลยนะครับแต่อันนี้พี่โนบิตะเองไม่ได้ใช้กล้องถ่ายรูปตอนนี้ใช้กล้องมือถือนะครับโอ้โหถือว่าโอเคนะ ครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ สำหรับ Samsung นะครับพี่แนะนำว่าให้เปิดโหมด Ultra Wide นะครับต้นไม้2ต้นจะดีมากๆนะครับการถ่ายภาพมุมกว้างนั่นแหละนะครับโหมดถ่ายภาพมุมกว้างพวก vivo น่าจะมีนะโหมดถ่ายภาพมุมกว้างพวก oppo อะไรพวกนี้ Xiaomi Huawei อะไรพวกนี้พี่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับเพราะว่าไม่เคยเล่นยี่ห้อนี้มาก่อนเพราะว่ารุ่นแรกๆที่พี่เคยใช้จะเป็น Note 2 นะครับ Samsung Note 2 Galaxy Note 2นั่นแหละตัวมีปากกาแต่คราวนี้มันพังนะครับโทรศัพท์ปัจจุบันก็ A50 นะครับ Galaxy A50s เนี่ยแหละครับ เป็นยังไงเอ่ยดูดีๆครับ แม้โทรศัพท์จะมีตัว Super Steady OIS อยู่ก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมนะครับไม่มีข้อกังขาใดๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในการรับชมวิดีโอนี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับในคอมเมนต์นั่นแหละอะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์หรอกใต้วิดีโอนะครับก็เข้ามาดูกันเลยแล้วก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า แบบไหนที่ต้องการนะครับ ไหนที่ ต้องการให้ ช่อง NB Review Channel ทำอะไรก็บอกมาครับคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับในใต้คลิปนะครับ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามล่าสุดนะครับช่อง NB Review Channel ก็ 3,200 กว่าแล้วนะครับ วิสัยทัศน์ของช่องนะครับปีค.ศ. 2030 พี่คิดว่าพี่จะดัน ผู้ติดตามนั้นนะครับให้พุ่งถึงหลัก พันล้านล้านล้านวิวเลยนะครับ ภายในระยะเวลาอีก 10 ปีข้างหน้านะครับ พี่คิดว่าพี่จะไปอยู่โตเกียวที่ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับเมืองเนริมะก็อาจจะไป หางานทำแถวนู้นด้วยในอนาคตหน้า แต่ว่าปีหน้าพี่เองยังคิดว่าจะไปทำงานไทยออยล์ก่อน เพราะว่า ยังไม่มีเงินติดตัวนะครับ โครงการ IMM Japan เขาก็เปิดต่อเนื่องอยู่นะครับ นะโอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้ทุกท่านร่างกาย แข็งแรงนะครับ รักษาสุขภาพร่างกายให้ สมบูรณ์นะครับ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนต่างๆนะครับ ช่วงนี้โควิด -19 นะครับ คิดว่ากำลังจะกลับมาระบาดอีกแน่ๆนะครับ แนะนำว่า ล้างมือนะครับ ไปไหนสวมแมสนะครับ กินร้อนใช้ช้อนกลางตลอดเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ